สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอดนะครับ
สวัสดีครับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ
ครับ วันนี้ผมก็จะได้มามาห้างนะครับ ก็ได้ยินคนเฒ่าคนแก่บอกว่าขึ้นห้างกลางคืนนี่มันไม่ดี ผมก็พี่เบิร์ดก็จะมาลองขึ้นห้างหรือมาพิสูจน์ดูกันนะครับ
ว่าจะเป็นยังไงนะพี่ๆเอาง่ายๆคือเหมือนคล้ายๆมาท้าทายนะเห็นพี่ๆเพื่อนๆนะครับคนเฒ่าคนแก่บอกกันมาหลายต่อหลาย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยุคสมัยนะครับว่าเวลากลางคืนแล้วเนี่ยขึ้นห้างไม่ดีนะเจอนู่นเจอนี่นะ
ครับ ครับ
ก็วันนี้นะผมกับน้องบาสเนี่ยก็จะลองมาพิสูจน์กันดูนะครับ
ครับ
ว่าจะเป็นยังไงนะครับพี่ๆก็ยังไงเนี่ยฝากพี่ๆนะครับเป็นกำลังใจให้เราในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับพี่ๆนะตอนนี้เนี่ยผมจะบอกเลยนะเป็นเวลาเนี่ยสี่ทุ่มนะพี่ๆ
ครับ ใช่ครับ
กว่าจะเดินขึ้นไปถึงห้างอีกเนี่ยก็ค่อนข้างจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับ
ครับ
ก็โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางกันต่อเลยนะครับและก่อนอื่นเราต้องขอคนละ
ครับ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตาม
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปนะครับพี่ๆโอเคถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่าบาส
ครับ ไป
โอ้โหป่าเนี่ยผมไม่ได้มาเดินนานนะมีรอยคนมา
ใช่ครับ
ควันทางเนี่ยเกรียนเลยนะครับแล้วก็มีรกบ้างเกรียนบ้างเนาะแต่ว่าป่าเนี่ยโอ้โห คือผมไม่ได้มานานจัดเลยนะพี่ๆสถานที่เนี่ย ระวังงูนะบาส อืม คือหญ้าฝนเนี่ยขึ้นเต็มเลยนะพี่ๆ ต้องระวัง มีที่อาศัยตาม เอายังไงอะ ตามตามตัวตามใบหญ้าพุ่มไม้ นะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามาใกล้ถึงแล้วนะ เหมือนมีร่องรอยของ คล้ายๆคนเดินนะบัส
ใช่
เหมือนมีรอยหญ้าเนี่ยแหวกไปเป็นทางเลยนะ เนี่ยพี่
อื้อหือตกใจหมดเลยคิดว่างู
เดี๋ยวพี่ เราจะรอ
เนี่ยเป็นรอยคนดูดิ
เออ แต่วันนี้มันต้องระวังงูมากกว่านะ
อื้อ
นี่นะ ไม่รู้ว่ามันยังขึ้นได้หรือเปล่านะบาส
ถึงแล้วใช่ไหม
เออถึงแล้วเนี่ยแต่กูไม่รู้ว่ามันขึ้นได้หรือเปล่า มึงเคยมาไหมไม่เคย
ไม่เคย
โอ้ยมันเต็มเลยวะ เออ มึงกล้าขึ้นหรือเปล่า
ไม่รู้อะ
ก็ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวผมต้องขอขมาเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับ เจ้าที่เจ้าทาง
จะจะจะครับลูกสาว
เจ้าป่าเจ้าเขาลูกช้างขออนุญาตมาถ่ายคลิปหรือว่าถ่ายรายการไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่แต่อย่างใดถ้าลูกช้างทำผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะที่นี้ด้วยเถิด
ไป
อืม แม่ตะกูแม่งหายไปตัวนึงไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่านะ โอ้โหค่อนข้างที่จะลื่นด้วยนะ เอางี้เดี๋ยวเราไปเจอกันบนต้นไม้เลยดีกว่าบาสไปครับพี่
ตอนนี้ผมกับพี่เบิร์ดก็ได้ขึ้นมายันบนห้างกันแล้วนะครับ
ใช่ครับพี่พี่ก็คร่าวๆนะผมกับน้องบาสเนี่ยตัดสินใจกันไว้ว่าจะ
ครับ
นั่งพิสูจน์กันสองชั่วโมงนะครับ
ครับ
ถ้าไม่เจออะไรเนี่ยเราทั้งสองคนเนี่ยจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะ
ครับ
เป็นเวลาที่เรากำหนดเนี่ยช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ครับ
นะครับ โคตรหนาวลมเย็นมาก นะครับพี่พี่ก็คร่าวๆเนี่ยผมเนี่ยครับกลัวน้องบาสเนี่ยจะเตลิดมากๆนะมึงก็อย่าเตลิดนะจงตั้งสติไว้ให้มั่นนะครับพี่เพราะว่าน้องบาสเนี่ยไม่เคยมาห้างสักครั้งเดียวนะครับในชีวิตครั้งนี้
ใช่ ครับ มาครั้งแรกเหมือนกัน
แล้วห้างเนี่ยค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะครับเกือบปีได้แล้วนะพี่ๆนะเป็นห้างร้างก็ว่าได้นะครับพี่ๆก็ยังไงนะเดี๋ยวเราทั้งสองคนนะครับจะคอยอัปเดตนะครับให้พี่ๆเนี่ยเป็นระยะระยะนะบาสนะ
ใช่ ใช่ ครับ ครับผม
ก็ฝากพี่ๆนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับพี่ๆเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันครับ มึงเห็นเหมือนกูปะ กูเจอมันตัวอะไรไม่รู้ก็เดินไป
ใช่ป่ะ
เออลายเหลืองดำ
เดินเดินไปทางนี้ใช่ป่ะ
เออ
เนี่ยเดินไปเนี่ยนะ
เออมึงก็เจอใช่ไหม เจอเหมือนกันเลยนะพี่ๆไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
มันว่าตัวอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ สัตว์ป่าป่ะ
กูตัว เออน่าจะใช่ละมั้ง เนี่ยที่แรกผมเจอกับน้องบาสเนี่ยมันโดดไปโน่นนะ
ใช่มันโดดไปทางโน้น
ก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาห้าทุ่มกว่าๆนะครับ
ใช่
อือหือตอนนี้เรานั่งกันมาเนี่ยเกือบเป็นชั่วโมงได้แล้วนะ
ใช่
เพิ่งเจอแบบทีแรกผมได้ยินเสียงเหยียบไม้ก็ แค่ลองเปิดไฟฉายปุ๊บ
เหยียบตรงนี้นะเหยียบตรงนี้
เออเนี่ยมันมาอยู่อย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลยนะพี่ๆเราก็กดกล้องไม่ทันด้วยนะครับพี่ๆนะ
ใช่
โอ้โห
คือไวมากเลย
ไวมากๆไม่แน่ใจคือตัวอะไรนะครับ ก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ โอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยอัปเดตเป็นระยะระยะดีกว่าบาส ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆในยามค่ำด้วยนะครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับยังไม่มีวี่แววของตัวอะไรเพิ่งจะเจอตอนช่วงสี่ทุ่มเอ้ย
ห้าทุ่มครึ่งครับ ทุ่ม
ห้าทุ่มกว่าดิ
เออห้าทุ่ม
ห้าทุ่มประมาณห้าทุ่มสิบนาที
ใช่
เราเจอช่วงนั้นแล้วก็ไอตอนนี้เนี่ย เงียบมากๆเงียบสนิทเลยก็ว่าได้นะครับ
ใช่
ผมกับน้องบาสเนี่ยตัดสินใจกันว่าจะนั่งอีกครึ่งชั่วโมงนะ
ใช่ครับ
ถ้าไม่เจออะไรเนี่ยเราทั้งสองคนเนี่ยจะขอตัวนะครับ ลงจากห้างนะครับเพื่อที่จะรีบกลับบ้านนะพี่ๆนะ
ครับ ครับผม
เพราะว่าเราใช้เวลาเดินทางจากนู่นมานี่ก็สี่สิบครึ่งชั่วโมงได้อยู่นะ
ใช่ครับ
เพราะว่าตอนนี้พวกฟันทางมันเตียนนะครับทำให้เดินทางเนี่ยคล่องแคล่วและว่องไวแล้วก็
ใช่ ใช่ครับ
การเดินทางสะดวกขึ้นนะครับพี่ๆทำให้เราเดินไวขึ้นมานะครับ
ครับผม ครับ
ก็ยังไงเนี่ยถ้าเราไม่เจออะไรครึ่งชั่วโมงคิดว่าผมกับน้องบาสเนี่ยต้องขอตัวนะครับลงจากห้าง
ลง จากห้าง
นะครับ
ใช่
แล้วขอเดินทางกลับบ้านกันนะครับพี่ๆก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะคอยอัปเดตเป็นระยะระยะนะบาสนะถ้าไม่เจออะไรก็ต้องขอตัวจริงๆนะครับพี่ๆเพราะว่าไม่เจออะไรจริงๆนะครับ
ใช่ครับ ครับ
อืมเดี๋ยวไงเราไว้เจอกันเราอัปเดตเป็นระยะระยะดีกว่าบาส
ครับผม
ครับผม เที่ยงคืนแล้วพี่ๆ
ใช่
ไม่มีวี่แววอะไรเลย
ใช่ครับ
ผมกับน้องบาสเนี่ยคิดกันว่า
ก็จะคิดว่าจะนั่งอีกครึ่งชั่วโมง
อ๋อฮะถ้าไม่เจออะไรจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ย ก็ไม่นั่งต่อแล้วนะเพราะว่ายุงเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ ครับ
นะครับพี่ๆคือไม่รู้ว่าผมมากับน้องบาสเนี่ยทำไมไม่เจออะไรเลยนะครับพี่ๆนะก็เราก็พยายามเต็มที่นะบาสนะ
ใช่ ใช่ครับ
ถ้าไม่เจออะไรจริงๆเนี่ยเราก็ต้องถอยนะครับเพราะอยู่ต่อก็ไม่เจออะไรแล้วก็มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมานะครับพี่ๆ
ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วด้วย
ครับ
นะครับถ้าเรานั่งอีกครึ่งชั่วโมงไม่เจออะไรก็แปลว่าวันนี้ไม่เจออะไรจริงๆ
อืม ใช่ครับ
นะครับพี่ๆนะก็พูดไปขนลุกด้วยนะตอนนี้
อืม
อือฮึ โอเคบาส ก็ลองนั่งกันดูครึ่งชั่วโมง
อีกครึ่งชั่วโมง
ถ้าไม่เจออะไรเราก็ต้องถอย
ลงจากห้าง
ใช่ อืม ไม่รู้ว่าลงจากห้างกลางคืนเนี่ยเราลงไปจะเจอหรือว่านั่งบนห้างจะเจออันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันดูอีกที
เออ ไม่ใช่ลงไปแล้วอยู่ตรงบันไดอย่างนี้ตกใจอีก
ใช่นะครับพี่ๆก็ฝากพี่ๆเพื่อนเป็นกำลังใจให้เรากันด้วยนะครับพี่ๆนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองนั่งกันดูอีกสักพักหนึ่งนะถ้าไม่เจออะไรก็อย่าว่าอย่าโกรธอย่าเกลียดกันนะครับพี่ๆและอย่าดราม่ากันด้วยนะครับพี่ๆนะ
ใช่ ครับ ครับผม ครับ ครับ
เพราะว่าเรานั่งมาเนี่ยไม่เจอก็คือไม่เจอจริงๆนะครับพี่ๆนะก็โอเคบาสเดี๋ยวไงเนี่ยเราคอยอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนนะครับเป็นระยะระยะนะครับพี่ๆโอเคเดี๋ยวไงเราไว้เจอกันครับผม
ใช่ครับ ครับ
บาส เมื่อกี้เราได้เสียงเหมือนมีคนเรียกชื่อมึงอะ
ใช่เปล่า กี้หูก็นั่งเผลอหลับไป ง่วงนะ
ตอนนี้ตีหนึ่งยังวะ กูไม่ได้ดูนาฬิกา
ใกล้แล้ว
ก็จะตีหนึ่งแล้วด้วย
เออ
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ตัวอะไรวะ
เห็นกันไหมครับ
ตัวอะไรวะพี่เลย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ
กูก็ไม่รู้
ตัวอะไรวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน ตัวอะไรกูก็ไม่รู้กูก็เห็นมันมึงอยู่เนี่ย
หายไปไหนแล้ว
หายไปไหนแล้ว
เดินไปโน่น ก็ไม่รู้เหมือนกัน หายไปไหนแล้ววะ
เข้าไปในพุ่มเนี่ย กลัวออกแบบกลัวมา จากเราได้เจอเป็นพวกผู้หญิงออกมาจากป่าเป็นเสือสมิงอย่างนี้วะ
เออ
ตัวอะไรวะแม่งไม่เคยเจอด้วย
มันจะเป็นพวกผีป่า
เออ เดินมาตั้งแต่ข้างล่างนู้นนะ
เออเดิน
เดิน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 
กูได้ยินเสียงเรียกวิ่งจากตรงนู้น
ใช่ป่ะจากตรงนู้นนะนะ
แล้วกูได้ยินเสียงเดินมาเรื่อยๆจนมาตรงนี้
เดินมาถึงหยุดตรงนี้นะ
เออ
ก็
แล้วก็แล้วก็เดินอ้อมไปนู่น
ก็เดินไปนู่น เฮ้ย
อย่าดังเยอะ ได้
ได้ยินเปล่า
ได้ยิน ได้ยินเปล่า
ได้ยินได้ยิน นั่งอยู่เฉยๆดิ
ได้ยินเสียงเหมือนแบบ โหยหวนแบบ เสียงแบบทรมานอะ เสียงแบบทรมานมากอะมึงว่าปะ
ใช่ เออ
เสียงเริ่มเงียบละ
ใช่ใช่
ก็ไม่รู้ว่า
เฮ้ย ตกใจหมดเลยครับ
ไอ้บาสไอ้บาส ตั้งตัวดีๆด้วย มึงตั้งตัวดีๆระวังระวัง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมองหน้าว่ะ
ใช่เปล่า
ไม่ใช่หน้าพวกกูหรอก
หายไปไหนวะ
เจอปะ
ไม่เจอ
เฮ้ยมันจะมองหน้า
ใช่ปะ
เออเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย บาส
หน้าแบบเละเลยนะ
น่ากลัวนะ
หน้าเละ
กูว่ามึงกับกูต้องนั่งกันช้าเลยแน่ๆ เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ ไปไม่ได้แล้ว
กวักมือเรียกสงบกลัวเลยอะ
หยุดทำไม หึ หึ
อะไร
เหมือนเขาค่อยๆหันหน้ามา เฮ้ย พี่เหมือนจะไม่มีตานะบาส
ใช่เฮ้ย ชี้หน้าด้วย
เหมือนจะชี้หน้าเราด้วยนะพี่พี่ดูดิ เหมือนจะไม่มีตาว่ะบาส
โอ้ดันกิ่งไม้อันนี้บังว่ะ
กูไม่รู้นะมึงจะเจอเหมือนกูหรือเปล่า
กูเจอแบบตาโบเลย
เออ
ในกล้องเจอเปล่ายังไม่รู้เลย หายไปไหนวะ
อืม เจอปะ
เฮ้ยโอ้ไฟฉาย
มึงเก็บแบตมึงไว้มั่งนะเว้ย มึงเปิดไฟฉายสองกระบอกมันจะหมดนะไม่แน่เราต้องกลับบ้านกันเช้านะมึง
หายไปไหนไม่รู้
หายไปไหนแล้วอะ
ไม่รู้อ่ะ
ลองดูดีๆ
ไปล่างล่างมีไหม ไม่มีว่ะ ฝั่งนี้ก็ไม่มีนะ ฝั่งนี้ ก็ไม่มี หายไปไหนวะ
หายไปไหนแล้ว เรา
หนาวจริง
หนาวจริงใช่ เดี๋ยวเรานั่ง รอเป็นระยะระยะนะพี่พี่เดี๋ยวรอมันขึ้นมาอีกรอบเดี๋ยวเราจะคอยอัปเดตให้พี่เพื่อนเนี่ยได้รับชมเป็นระยะระยะดีกว่าบาส
ครับผม
บาส
ฮะ
เมื่อกี้กูได้ยินเสียงชื่อ นาน กูว่าละ
นี่ไง เรียกชื่อกูใช่ปะ
เออเรียกมึงตลอดเลยอ่ะ
เฮ้ยใช่เปล่า
เหมือนจะเอาเรา
หรือแกว่าคิดว่ากูใจอ่อนแบบนี้ไหม
เหมือนจะ เออน่าจะใช่ หืม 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 ไปไหน ไปไหนของเขา พี่เหมือนจะขึ้นห้างเหรอ
ใช่ปะ
กูไม่รู้
อยู่ด้านนี้เปล่า ไม่มีนี่ว่าด้านนี้
นั่นนี่ก็ไม่มี
คือห้างเปล่ามึงดูดิ
กูไม่รู้กูไม่เจอ อยู่ไหนเฮ้ยบาส
ฮะ
อยู่นี่
โอ้โห
อืม
รอดูใต้ห้างเลยนะเว้ย
มันขึ้นไม่ได้หรอก ว่าพวกผีปีศาจเนี่ยมันขึ้นไม่ได้อยู่แล้ว
แต่เราก่อนจะขึ้นมาเราเอาออกไปขั้นหนึ่งนะ
เราขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ เจอแล้วนะครับนู่นครับ
เฮ้ย บาสมึงดูนี่เหมือนมันจะมองขึ้นมาตาหมูเลยพี่ดู
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
เออจริง
ไหนไหน
เนี่ย ดูไม่มีตานะครับ
เฮ้ย
มึงเจอป่ะบาส
เออโอ้โหเสียวตกห้างเลย
เหมือนจะไม่มีตานะ มองขึ้นมาเมื่อกี้
เฮ้ย
ฮะ
กูได้ยินว่า กูได้ยินว่ามึงต้องตาย กูก็ได้ยินมันมึงดูนะ ไปดูนะครับ ไปทางช่วยลูกช้างด้วย เจ้าที่เจ้าทางช่วยลูกช้างนะครับ หายไปไหนแล้ว ลมแรงเลย ลมมาแล้วครับ
ลมแรงขึ้นมาเลยพี่ อืม
ลมพัด
เอ้ย อืม
แต่เมื่อกี้กูตกใจเลยมันพูดว่ามึงต้องตายอ่ะ
อืม
เฮ้ยดูคอมัน
เจอปะ หรือว่าผีตาโบเปล่า กูก็ไม่รู้
เหมือนจะเดินหายเข้าไปในความมืดเลยบาส
อืม
หายไปเลย เอาเงินดีต่อแล้วเรา
ว่าเราต้องนั่งให้ถึงใช่ว่าต้องนั่งให้ถึงเช้าเลยว่ะ
ตอนนี้ก็ตีหนึ่งกว่าๆแล้ว กูก็ไม่รู้ว่ากูอาจจะลงก่อนแน่ละถ้ากูเจออย่างเงี้ย เพราะเราก็พูดไว้หัวคลิปเราก็ต้องทำให้ได้อะ
ว่ากูลงเสร็จนี้
กูรีบวิ่งแล้ว
รีบวิ่งเหมือนกัน
ใครเลยบะใครมันเลยเลย
รองเท้า
มันดีต่อแล้วพี่ เอางี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งคิดกับน้องบาสแป๊บนึงนะ
ครับผม
ก็พี่ๆครับ
ครับผม
ตอนนี้เนี่ยผมนะครับกับน้องบาสเนี่ยได้ตัดสินใจกันไว้ว่า
ครับ
เราเนี่ยจะทำตามสัญญาที่เราพูดไว้นะ
ครับ ครับผม
ว่ามาขึ้นกลางดึกแล้วก็ลงกลางดึก
ใช่ ใช่ครับ
นะครับตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งกว่าๆจะตีสองนะครับ
ใช่ครับ
เราจะทำตามสัญญาอย่างแน่นอนนะ
ครับผม
เราไม่ทำให้พี่ๆเพื่อนนะผิดหวังอย่างแน่นอนแล้วผมบอกกับน้องบาสไว้ว่าถ้าเราเดินกลับระหว่างเอ้ยเราวิ่งกลับระหว่างทางเนี่ยเจอใครเรียกเราไม่จอดนะครับหรือว่าเราไม่แวะเราจะรีบดิ่งกลับบ้านเลยนะครับ
ครับ ใช่ครับ วิ่ง อย่างเดียวครับ
พี่ๆแล้วเราเนี่ยจะไปปิดคลิปกันที่บ้านนะ
ครับ
พี่ๆเพื่อที่จะท้าทายว่าเราจะถึงบ้านกันไหมนะครับนะก็ฝากพี่ๆนะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะพี่ๆนะ
ครับ ครับ ครับผม
ผมเนี่ยขอทำใจแป๊บหนึ่งนะครับกับน้องบาส
ครับ
มึงว่ามึงจะ พอไหมมึงเอาตามตรงนี้มึงกลัวไหม
กลัวดิโหได้ยินคำว่ามึงต้องตายนี่คือกลัวมากเลยครับ
ผมเนี่ยก็กลัวอยู่บ้างนะแต่เราก็ต้องทำให้ได้นะครับเราพูดแล้วนะครับสัจจะลูกผู้ชายเนี่ยผมทำได้อยู่แล้วนะพี่ๆนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ฝากผมขอแค่คนละหนึ่งกำลังใจนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเนี่ยพี่ๆผมขอแค่นี้เองนะครับพี่ๆนะ
ใช่ ครับ ครับผม
โอเคบาสเดี๋ยวเราเนี่ยรีบลงแล้วก็รีบกลับกันเลยเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่บ้านเลยครับพี่ๆมึงพร้อมไหม
ใช่ครับ ครับ พร้อม
โอเคพี่ จะไปเจอกันที่บ้านเลยครับไป
ไป
ก็พี่ๆครับตอนนี้เนี่ยผมกับน้องบาสนะ
ครับ
วิ่งมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อย วิ่งมาถึงก็
เหนื่อย เหนื่อยมากเลย
มา อัปเดตให้พี่ๆเพื่อนนะ
ครับ
ได้รับชมนะ
ครับผม
ตอนนี้ผมมาถึงบ้านผมแล้ว
ครับ
นี่ก็จะเป็นเสาไฟบ้านนะครับ
ใช่ครับ
ก็ ตอนเราวิ่งมาเนี่ยเราเจอคล้ายๆหญิงชรานะครับ
เรียก
อืมเรียกแล้วก็มีชายคนนึงนะ
ใช่
วิ่งตัดหน้านะครับแต่พวกผมเนี่ยไม่สนใจนะเราก็รีบวิ่งกันกลับมาเลยนะครับพี่ๆกลัวน้องบาสจะเป็นอันตรายแล้วผมเป็นอันตรายนะครับก็ไม่สนใจสิ่งที่
ใช่ ใช่ครับ ครับ ครับ
เอาง่ายๆคือภาพลวงตานะครับเราไม่สนใจเลยนะครับพี่ๆนะเราก็รีบวิ่งกันกลับมาเลยนะครับพี่ๆ
ครับ ครับ
ก็ยังไงเนี่ย เดี๋ยว ถ้าพี่ๆอยากให้ไปอีกก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับก็โอเคครับเดี๋ยวยังไงเราทั้งสองคนเนี่ยขออนุญาตขึ้นไปพักผ่อนกันก่อนนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวไง ก็ฝากพี่ๆนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับพี่นะ
ครับ
และอีกอย่างผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับพี่ๆเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยคือเหนื่อยมากๆนะครับและอีกอย่างเราก็ทำตามสัญญาด้วยนะครับพี่นะว่าจะกลับมาเราก็กลับมาตามสัญญานะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ก็โอเค ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปพักผ่อนดีกว่าบาสนะครับเดี๋ยวไงเราขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนนะครับพี่ๆนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมและน้องบาสนะครับต้องขอพี่ๆนะครับลาแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับพี่ๆ
ครับ สวัสดีครับ